บัดนี้มาเบิ่งพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ขึ้นบ้านใหม่สมัยโบราณ ซึ่งตอนนี้พ่อพราหมณ์ กำลังพา เจ้าเฮียน นะครับ พร้อม ญาติพี่น้องนะครับนำ เครื่องบริขารต่างๆ ที่จะไปอยู่บ้านใหม่ พ่อพราหมณ์
ไปเนาะบ้านมหาเศรษฐีเนาะ
นำพระพุทธรูป นำข้าวปลาอาหารนะครับ เพราะว่า ปัจจัยต่างๆบ่ว่าหมอนบ่ว่าเสื่อ
บ้านหยังก็ผู้เชี่ยน
ผูกนะครับ
ไปทางไหนไปบ้านหมาเศรษฐี
ก็จะนำ พา พ่อพราหมณ์พาลูกพาหลาน มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ เป็นพิธีสมัยโบราณของอีสานบ้านเฮา นะครับ
อีกคืนหนึ่งวันแหม
อีกคืนหนึ่งครับ มาน่ะจะขึ้นแล้ว
สองคืนแล้ว
สองคืนแล้ว นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่ง บริบทของชนบทเฮานะครับ บรรยากาศของพี่น้อง ชาวอีสานบ้านเฮาในพิธีการขึ้นบ้านใหม่ นะครับ เป็นพิธีโบราณ ซึ่งเฮาก็ได้ จัดทำมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ จัดทำมาให้ พ่อพราหมณ์นะครับ ผู้เป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านพาลูกพาหลาน
เปรี้ยวมันเปรี้ยวกระดอเนาะบ่ใส่สิกินได้ ออกสามรสแหม เปรี้ยวๆหวานๆเออแซ่บตัวล่ะ เออบานปีหน้าสิบ่ให้มัน
การขึ้นบ้านใหม่นะครับเพิ่นก็ย่างไปพ่อพราหมณ์ไปก็ย่างอ้อม
ควรเก็บไว้
บ้านผู้ที่ขึ้นประมาณ3รอบแต่ว่าเพิ่นตีเป็น4มื้อ4คืน5คืน6คืนไปนะครับย่างอ้อมนี่จนได้3รอบ ก็มีที่มีพ่อพราหมณ์อีกผู้หนึ่งนั่งท่าอยู่ เฮือนนะครับ เพื่อที่เป็นป้ายถามว่าพากันไปจั่งใดมาจั่งใด ตอนนี้คงสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับคืนสุดท้ายแล้ว ที่เดินทาง ให้พ่อพราหมณ์พาลูกพาหลานนะครับ มา ที่มาอยู่เฮือน หลังใหม่ให้อยู่สุขกินเย็น มีความสุขมีเงินมีทอง โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้เบียดเบียนนะครับ
ไปหอดไปเนาะมองก็สูงเจนบ้านมหาเศรษฐีพ่อเอ้ยเจ้าข่อยเมื่อเจ้าข่อยล่าเราเด้อ โอ้เจนอนขึ้นนอนวันเนาะ
ไป ตอนนี้พ่อพราหมณ์กำลังสิพา เจ้าบ้านเจ้าเฮือนนะครับ
เห็นแล้วเห็นประตูเฮือนออกมา
วันแล้วละ
บ้านโนนที่นี่ ไปนอนเนาะบ้าน
เออ
โอ้ให้ฉันเนาะบ้านเจ้าของเฮียนเพิ่นอีกแล้ว เห็นมันไปตากลัวย่านแม่เจ้าบ้านก็ได้
ความเรียนต้องหับกระดอนความกระตา โอ้ บทที่ของย่ามือฟาดที่ไปแท้ที่ไหนเนาะที่ไปใส่มาใส่ มาให้เฮามาดี
ปินหลัง
มาดีแล้ว
โอ้ว่าจะมาดีอยู่ล่ะบ่มาให้ดอก จะให้แล้วเถอะเจ้าของเฮียนก็ได้
เอามานั่งก่อน เพิ่นให้โพด
ให้
ให้ก็ต้องแห้งมาเถิดยานให้พ่อละเออ
จะให้เลยเจ้าของเฮียนเลย
ชั่วมาบ่ฮู้จักจักไปหยังมาหยัง
ของไอ้ตัวนี้
โอ้ ถามมาจังได๋ก็ว่าหั่น
เดี๋ยวมายังวนเวียนรอมหับกระดอนค้อนกระตาสนอกของขนสิ่งของย่ามมืดฟ้าที่ไปแท้ที่ไหนสนอก ที่มาให้หรือมาดี
มาจังไดเมื่อมืดฟ้ามาแท้ตั้งแต่ไหนว่าที พวกข้าน้อยมาตั้งเมียงหลังคำทอง ดินแดน สมบูรณ์ในอดีตการตะกอนขุนก็มีแล้วจน ข้าวว่าคนทั้งนี้มีการขึ้นบ้านใหม่จึงได้เปลี่ยนถาดไทยมาความหลากหลายสักตัว ว่าที่ไปขึ้นบ้านใหม่ใส่หยาติมจะเป็นไปหลังนี่บ่เนาะ
โอ้ย หลังนี่ละ
เออขันมาฮอดแล้วก็ขึ้นเลยเถอะเนาะ
โอ้ยขึ้นเลยจังได
โอ้ยมาเลยมาลานี่ตั้ง3 มื้อ 3 คืนแล้วขึ้นรถแล้วนะมาฮอด
บอกว่าคำมาคุณก็บ่ให้ขึ้นแล้ว
นี่โอ้
แนวคำพูดคนนี้ไผล่ะ
ว่ากำลังคำมาพูดมาที
มาคำมาคุณกะ
น้อย
จะเฝ้า
มาสั่งว่าเถอะคันสิมาคุณคำ โอ้ยว่าอย่างนี้
ว่าจังได๋ จะหลงก่อน
คันสิมา คุณคำขอท่านน้ำหน่อยเด้อเด้อ เว้าเสียงแห้งอย่าเครียดแค้นขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจอดเนี่ยถอน ขอว่าถามทวน ในขบวนนั้นได้ยิหยังมาแท้สนอ หรือสิมาแวเล่นหาแนวใดบ่มีสนอได้หยังมาแท้
โอ้เพิ่นมาหลายแนวตัวนี้เนาะ ว่าสิมาเล่นนี่มาแม่นตัวมาหลายหลากหลายแนวรู้แล้วเนาะ ได้มาถูกกับหามาตามสู่สู่แนวแหลูกทองมองลูกบัว ก็ได้มาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าก็ได้มาปล่อยขามาใส่ก็ได้มา พร้อมทั้งปล่อยหญิงปล่อยชายมาเบิดสู่อันสู่แนวนั่นล่ะ
ได้มาแต่แนวดีๆนะว่า
มาแต่แนวดีแนวดีแนวคำแนวคูณ
พอดีแล้วนกแซวขี่จากกับว่าเอามาน้ำดอกเนาะ
อ๋อบอกมาตะเกียงคำของคูณมาวันนั้น ตะเกียงคำของคูณได้มาแล้วเงินทองแก้วแหวนเงินทองกะหามาเป็นกระปุกกระตาพุ่นแล้วบ่ได้บ่สิบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์ให้ยากบ่อยากให้จนพุ่นแล้ว เอาแต่สิ่งดีๆมาคำมาคูณนี่แล้ว
เฮ็ดจังไดเนาะมาบ่ฮู้จักชื่อจักเสียงกันนี่สิอยู่นำกันได้บ่เนาะบาด
จะได้วางสั่นเนาะ
โอ้ อาจจะมาคูณคำ
จักชื่อจักเสียงกันจังสิอยู่นำกันได้เด้ว่ามาเบิ่งก่อนนะฮู้จักกันบ่เด้อนี่
โอ้คันเราจักบ้านมานั่งนั้นนะบ้านหลังนี้มีน้ำสั่นว่าซื้อไหนสันติ
ก็ว่าจังซั่นน่ะก็บ่ฮู้จักมันก็ว่า
ว่าจังซั่นเนาะเป็นยังว่าว่าตั้งที่แรกให้ได้บอกไว้ก่อนสั่น โอ้คันบ่แง่ก็มาว่าเพิ่นว่าคันบ่ได้แง่หางแง่ก็แง่มาเพิ่นว่า เพิ่นว่าถามบ้านหลังนี้มีน้ำสั่นว่าซื่อใดว่าติโอ้เพิ่นอยากฮู้จักเจ้าบ้านหลังนี้มีน้ำสั่นว่าซื่อใดสั่นติ
เออ มี น้ำสั่นคือใด
บ้านเพิ่นสิบอกให้กล่าวเนาะ
อันใดคือว่าจังไดก็ว่ามาเบิ่ง
บ้านหลังนี้ชื่อว่า เสาเฮียนนี่ชื่อว่าท้าวข้ามมัน บันไดสิขึ้นนี่ชื่อว่าท้าวมั่นคง ค้างตรงนั้นชื่อว่าท้าวองอาจ
เออ
แป้นกาด ไล่ๆนั่นคือว่าท้าวเย็น ฝาเส้นนั่นชื่อว่าท้าวละไม
อืม
โอกไก่พุ่นชื่อว่าท้าวบุญโฮม ปั้นล้มพุ่นชื่อว่าท้าวปกป้อง
เออ
ปลุกขึ้นแล้วอองตองชื่อว่าท้าวบุญหยันคนยื่นเถอะตัว
โอ้หูจักอีดีต้นหูจักกันอยู่ดอกกันจังซั่น
ไอ้ บุญหมันคนยื่นนอนกลางคืนฝันดีมีโชคบ่มีโลกมาเบียดเบียนสัตตัว
อืม อ๋อ
มีแต่ได้มีแต่ได้คือมีแต่ได้กับดีเมิดสู่อันสู่แนวบ้านนั้นก็ได้
เออไม่ได้กับเดียวที่ โอ้ว่าจังซั่นล่ะที่
เอาได้ไปนอบาน
เออ กันที่มาคุ้นคำเฮียนสร้างบ้านหลานอยู่บ่ให้ทุกข์ยากให้ก็ขอเชิญได้ขึ้นสู่เฮียนซั่นแล้วล่ะ
โอ้ขึ้นเลยเนาะวันนี้เนาะ
ขึ้นเลยมาได้อยู่ดอกบาดนี้ฮู้จักกันแล้ว
ใช่โย
บ่เอาแนวแรกแนวแถมตัว
โอ้ย ก็มี แนวเรียกแนวแถมจังมาเนี่ยเด้อ
เอา
ว่าได้
ขัดเสียวแนวแรกก็ได้ เดี๋ยวจะฟ้าวจะฟ้าวท่านแล้วอยู่
บ่มีแนวจ้างขาน้องย่างไปบ่ให้เจ้ายางแล้วว่าติ
จะฟ้าวล่างอีนี่
ล้างอย่างเดียว ที่ล้างอย่างเดียว
วานะโมสกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา ยามตายามดี วันพฤหัสไสสี
ยังดีเนาะ
สิทธิลาโภ